สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กลับมาเกาะติดการลงทุนในดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานั้น ดัชนีปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวตั้งแต่นาทีแรกที่เปิดทำการซื้อขายเลยนะคะ แล้วก็เซ็ตนั้นทะลุระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ชนไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านสักทีนะคะ ไม่รู้ว่าแหมรอบนี้ช่วงเย็นนี้จะมีโอกาสปิดยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดแล้วไปต่อหรือไม่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้พามาสำรวจดูกันหน่อยค่ะ ล่าสุดนะคะปิดในช่วงครึ่งเที่ยงขึ้นมา แปดจุดเจ็ดเก้า จุดนะคะ ขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เซ็ตทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกสี่ จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ จุดที่ขึ้นไปสูงที่สุดคือบวก เก้า จุดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุดค่ะ จุดที่ย่อตัวลงมานะคะ บวกน้อยที่สุดคือบวก สาม จุดค่ะ ยืนที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดสี่สอง จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายในช่วงครึ่งวันของวันนี้สูงกว่าเมื่อวานนี้นะคะ มาดูกันที่ ห้า อันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation ขึ้นมา หกสิบ สตางค์นะคะ ในช่วงภาคเช้านี้ ยืนที่ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ Advance นะคะ Advance ก็บวกขึ้นมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุด สองร้อยเก้า บาท Jasmine ฟื้นขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ยืน หก บาท หกสิบ สตางค์ ซี เค ค่ะ ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ และตัวของ ดี แท็ก นะคะ ยืนมาที่ตัวเลขตองหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งเช้านี้นะคะ พาไปดูที่ฟิวเจอร์ต่างประเทศกันหน่อยนะคะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ค่ะลงไป ห้า จุดนะคะ NASDAQ ลบ หนึ่ง จุดค่ะ ฟิวเจอร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปนิดหน่อย ส่วนฝากฝั่งของยุโรปก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ มาที่เอเชียค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนสีเขียวนะคะ โตเกียวบวกขึ้นมาแล้ว ยี่สิบสอง จุด สิงคโปร์บวก สิบสี่ ฮ่องกงบวก ยี่สิบห้า ประเทศไต้หวันบวก สามสิบสาม อินโดนีเซียบวก เก้า มาเลเซียบวก หนึ่ง นะคะ ส่วนโซลลงไป หก จุดค่ะ บ้านเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ ภูมิภาคเอเชียคึกคักกันของเราขึ้นมา แปด จุดค่ะ แนวโน้มตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จะยืนได้ไหมนะคะ หาคำตอบพร้อมๆกันกับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบริษัทโนมุระพัฒนสินนะคะ ของบล.โนมุระนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูภาพของเซตแล้วนะคะ ปิดช่วงครึ่งเที่ยงยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้ บ่ายนี้โอกาสจะยืนได้อย่างแข็งแกร่งขนาดไหนคะ
ครับจริงๆก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ตลาดภาคบ่ายจะสามารถยืนเหนือระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นว่าความพยายามของตัวเซตเองนะครับพยายามที่จะไต่ระดับขึ้นมายืน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยนะครับต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็โมเมนตัมที่ค่อนข้างดีตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องตัว
ค่ะ
ดัชนีเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกานะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับแต่กลับเป็นผลดีกับตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับก็คือเรื่องตัวเงินเฟ้อที่เป็นภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในอัตราชะลอตัวลงนะครับก็ทำให้ตลาดค่อนข้างคลายความกังวลในเรื่องตัวโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐที่จะเร็วเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นต่างประเทศทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคงรอรายงานการประชุมเฟด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
minute คืนนี้นะครับที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นถึงแนวโน้มเศรษฐกิจของอเมริกานะครับรวมไปถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มุมมองของโนมูระพัฒนสินเนี่ยมองโดยรวมนะครับว่าทางฝั่งอเมริกาน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เร็วเกินไปนะครับคาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงประมาณสัก
ค่ะ
quarter สองนะครับของปี สิบห้า เพราะฉะนั้น sentiment ของตลาดโดยรวมน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาหากมีความชัดเจนในส่วนนี้นะครับขณะที่ตัวในประเทศนะครับก็เห็นว่าพัฒนาการการเมืองดีขึ้นต่อเนื่องนะครับก็คือเรากำลังจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
โหวตเลือกตัวนายกนะครับซึ่งบรรจุเข้าไปในร่างวาระประชุมแล้วนะครับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับซึ่งถ้าเกิดได้มาเนี่ยเราก็จะนำมาซึ่งรัฐบาลรักษาการนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นความเชื่อมั่นของตัวนักลงทุนต่างชาติดีขึ้นนะครับตัวนี้เป็นปัจจัยบวกที่รออยู่ข้างหน้านะครับบวกกับตัวแผนกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับกำลังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับก็เป็นตัวที่ช่วย
ค่ะ ค่ะ
support ตัวตลาดหุ้นไทยอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาคบ่ายโดยรวมนะครับเรามองว่าตลาดจะมีแนวต้านที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับกับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุด
ค่ะ อันนี้เป็น
ในส่วนของตัวแนวต้านครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพระยะสั้น ภาพระยะกลางหน่อยแล้วคะ ตอนนี้แหมข่าวดีเยอะเหลือเกินนะคะ มองไปไกลขนาดไหนคะ ปีนี้ หนึ่งพันหกร้อย มีโอกาสเห็นไหมคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเอาเดือนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดือนนี้เรามองว่า
ค่ะ
upside ของตลาดน่าจะจำกัดที่โซนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จุดนะครับซึ่งก็เป็นโซนที่
ค่ะ
valuation ค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองระยะกลางระยะยาวเนี่ย ตลาดหุ้นไทยนะครับน่าจะเดินหน้าต่อเนื่องนะครับไปที่
ค่ะ
หนึ่งหกแปดสี่ นะครับเป็นภาพ
ค่ะ
สิบสอง month forward ที่เราคาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวจริงเนี่ยนะครับเรายังคงแนะนำเหมือนเดิมจังหวะตลาดย่อมานะครับก็เน้นปรับพอร์ตซื้อสะสมหุ้นในส่วนตัวหุ้น domestic เป็นหลักนะครับแล้วก็ส่วนคนเล่นรอบเนี่ยก็ดูที่ หนึ่งห้าเจ็ดหก อาจจะเป็นจุดในการขายเล่นรอบปรับพอร์ตลงทุนบางส่วนนะครับอาจจะมีการลดน้ำหนักประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูที่กราฟของเซตประกอบกันสักนิดนึงนะคะ ดูแล้วโอกาสของการพักฐานล่ะคะ ในช่วงที่ระหว่างกรอบบริเวณกว้างๆใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมีโอกาสไปต่อ แต่ว่าการปรับฐานนี่เราจะมีโอกาสเห็นไหมคะ
จริงๆ ถ้าดู based on event ในประเทศโดยรวมเนี่ยตลาดไม่น่าจะมีการปรับฐานแรงนะครับแนวรับที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับน่าจะเป็นแนวรับหลักที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็
ค่ะ
หนึ่งห้าสองศูนย์ นะครับเป็นจุดในการซื้อสะสมหุ้นที่ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตลาดจะลงลึกกว่านี้เนี่ยนะครับต้องมีปัจจัยลบจากภายนอกเข้ามาเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นภาวะสงครามนะครับหรือว่าอเมริกาส่งสัญญาณเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยตลาดอาจจะมีภาพของการ
ค่ะ
correction ลงมาได้ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับแนวรับอาจจะถอยไปที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับเป็นจุดในการย่อซื้อเพื่อลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากังวลใจอะไรนะคะ ถ้าลงก็เป็นโอกาสซะด้วยซ้ำถ้าขึ้นก็ถือว่าเป็นโอกาสต่อเนื่องด้วยจริงๆนะคะ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากบล.โนมูระในช่วงช่วงถัดไปนะคะ จะมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไง แล้วก็ใครที่ตอนนี้ถือหุ้นอยู่อยากจะปรึกษาพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมกับคุณกรภัทรนะคะ ก็โทรเข้ามากันได้ในช่วงหน้าหลังโฆษณาช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ หลังจากนี้ไปภายในประเทศนะคะ ก็ลุ้นกันค่ะว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ความชัดเจนก็เดี๋ยวต้องรอตามกันต่อค่ะ แต่ที่แน่ๆความคาดหวังในตลาดหุ้นเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมาตรการต่างๆ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มองว่า จี ดี พี ในปีหน้าก็น่าจะโตในกรอบสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถึงแม้ปีนี้จะกรอบเพดานจะอยู่ที่ประมาณด้านบน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณกรภัทรคะอย่างนี้เวลาที่เราเลือกหุ้นเราจะต้องเลือกหุ้นที่อิงกับภายในประเทศใช่ไหมคะ
ครับผมจริงๆแล้วหุ้นที่จะนำตลาดขึ้นช่วงถัดไปเนี่ยก็คงเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์บวกนะครับจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหลักเลยนะครับก็คงเป็นเรื่องตัวกลุ่มนะครับแบงค์นะครับที่ได้ประโยชน์จากตัวเศรษฐกิจที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับจาก cycle การลงทุนรอบใหม่นะครับกลุ่มนี้เราก็เน้นตัว เค-Bank เค ที บี นะครับเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็เก็งงานประมูลภาครัฐที่จะเกิดขึ้นก็ยังคงโฟกัสที่ตัว ซี เค เป็นตัวเด่นนะครับตัวรองก็คือตัว
ค่ะ
สเต็ก นะครับถัดมานะครับอยากให้โฟกัสกันเยอะๆก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามองเรื่องตัว earning นะครับพ้นจุด bottom ไปแล้วนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเองเนี่ยกำลังเข้าสู่จุดของการฟื้นตัวนะครับรวมไปถึงตัวช่วง
ค่ะ
seasonal ด้วยในช่วง quarter สี่นะครับแล้วก็ key สำคัญนะครับเราเชื่อว่า ภายหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เครื่องยนต์ตัวนี้จะดับไปในช่วงเหตุการณ์การเมืองเนี่ยน่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการลดหย่อนการท่องเที่ยวภายในนะครับสองหมื่น
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อตัวกลุ่มโรงแรมนะครับรวมไปถึงตัว
ค่ะ
กลุ่มสายการบิน low cost ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็เน้นตัวมิ้นท์กับตัวเอราวัณนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรามองก็คือ
ค่ะงั้น
มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ถ้ามีการตั้งรัฐบาลรักษาการแล้วอาจจะมีการยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับในบางส่วนนะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อตัวกลุ่มท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตมาดู กราฟของหุ้นแนะนำด้วยนะคะสมมุติว่ากลุ่มท่องเที่ยวเรามีทั้งสายการบินทั้งโรงแรมนะคะแต่ว่าตอนนี้เองคุณกรภัทรมองเป็นกลุ่มของโรงแรม
ครับโรงแรมครับ
นะคะตัวแรกที่เราจะมาดูกราฟกันนะคะจะเป็นตัวของ
เอราวัณครับ
เอราวัณนะคะราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่บาท
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ
ครับ
สำหรับตัวเอราวัณค่ะดูกราฟกันสักนิดหนึ่งนะคะคือตอนนี้คาดหวังนะคะว่าการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คือในช่วงไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่โค้งสุดท้ายของปีนี้นะคะท่องเที่ยวคึกคักมีรัฐบาลคนก็สบายใจจับจ่ายใช้สอยต่างชาติก็เข้ามาแล้วก็เป็นไฮซีซั่นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
จังหวะการลงทุนล่ะคะคุณกรภัทรคะ
ครับจริงๆจะเห็นว่าตัวเอราวัณเนี่ยนะครับเลี้ยงตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสิบวันนะครับมาโดยตลอดเลยแล้วก็เริ่มเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาเกาะที่เส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับเรามองนะครับจุดในการซื้อเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
สี่จุดหก ถึง สี่จุดเจ็ด นะครับราคาหุ้นระยะสั้นเนี่ยนะครับน่าจะมีแรงหนุนนะครับขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน สี่จุดเจ็ดแปด นะครับแล้วก็ต้านถัดไปอยู่ที่
ค่ะ
สี่จุดเก้าสี่ นะครับซึ่งเป็นต้านเดิมนะครับเรามองว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการซื้อเพื่อลงทุนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
earning ในช่วงครึ่งหลังจะเป็นภาพของการฟื้นตัว แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเป็นตัวที่จะเติบโตมากที่สุดนะครับในกลุ่มเลยนะครับมองไว้ว่า earning จะ growth ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะสองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์
เราวาง ครับเนื่องจากว่าฐานกำไรปีนี้ค่อนข้างแย่มากนะครับแต่ว่าปีหน้าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญจริงๆจุดของการฟื้นตัวก็คือครึ่งหลังนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราวาง target price ไว้ที่ระดับ ห้าจุดเจ็ด นะครับเป็นหุ้น
ห้าจุดเจ็ดปีไหนคะ
ของปี สิบห้า นะครับก็เป็นหุ้น
ปีหน้านะคะค่ะอ่ะถือ
ครับผม ก็เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับการซื้อลงทุนด้วยแล้วก็เล่นระยะสั้นได้ครับผม
ค่ะก็จังหวะการซื้อแนวรับก่อนก็ได้นะคะ อยู่ที่บริเวณ
สี่จุดหก ถึง สี่จุดเจ็ดครับ
สี่จุดหกถึง สี่จุดเจ็ด ถ้าหากว่าหุ้นลงแรงก็ซื้ออีกก็ได้นะคะ
ครับผมทยอยสะสมครับผม
ค่ะ เป็นตัวแรกที่เราดูกราฟกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟมิ้นท์อีกตัว แล้วก็ช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาหุ้นกับคุณกรภัทรค่ะ มาที่ตัวของมิ้นท์นะคะ ก็คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากความคึกคักของเศรษฐกิจภายในประเทศในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยนะคะ ราคาของมิ้นท์ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ จังหวะการลงทุนเป็นยังไงคะ
ครับตัวมิ้นเนี่ยนะครับเรามองหลักๆก็คือ same store sale นะครับของตัวธุรกิจอาหารจะพลิกฟื้นขึ้นมาจากครึ่งแรกที่ drop ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งหลังจะกลับมาเป็นบวกนะครับเรามองว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวมิ้นนะครับ
ค่ะ
earning ครึ่งหลังเนี่ยดีกว่าครึ่งแรกนะครับระยะสั้นเนี่ยจุดในการตั้งรับที่แนวรับสาย สองจุดห้า เป็นจุดในการซื้อที่ดีนะครับกรณีราคาหลุดลงมาเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า เป็นจุดที่เรามองว่าราคาหุ้นไม่น่าจะหลุดโซนนี้ละนะครับเป็นจุดในการซื้อเพื่อลงทุนนะครับ โมเมนตัมข้างบนนะครับเรามองว่าราคาหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวไปที่ สามสิบห้า นะครับแล้วก็ที่แนวต้านเดิมนะครับ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ได้นะครับเราวาง
ค่ะ
target price ของตัวมิ้นนะครับที่ระดับ สี่สิบจุดห้า นะครับด้วย
ค่ะ
earning growth ในช่วง สาม ปีข้างหน้าโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ เป็น target price ของปีหน้า
เหมือนกันครับผม
นะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นหุ้นแนะนำนะคะ เป็นลักษณะการลงทุนค่ะ คุณผู้ชมหาจังหวะในการลงทุนให้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้เปิดสายนะคะ มีสายคุณก้อยเข้ามารอแล้วนะคะ คุณก้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะสอบถามค่าลงทุนระยะกลางถึงยาว พี ที ที จี ซี อะค่ะ ติดอยู่ เจ็ดสิบสอง บาท ยังไงดีคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ลงทุนระยะกลางถึงยาว พี ที ที จี ซี นะคะ ติดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะคะหน้ากระดาน หกสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ไม่ไปสักทีค่ะ จะยังไงดีคะตัวนี้จะถือลงทุนยาวหน่อยกลางหน่อยนะคะ
ครับก็คือถ้ายาวเนี่ยต้องมองภาพมากกว่า หก เดือนนะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าเป็นจุดในการซื้อที่ดีสำหรับตัว จี ซี เพราะว่าจริงๆแล้วราคาหุ้นเจอ bottom แล้วแหละนะครับ
ค่ะ
ตัวที่มันเป็นแรง pressure อยู่ก็คือพวกเทรนด์ราคาน้ำมันโดยรวมนะครับที่เป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway ในระดับต่ำแล้วก็ตัว demand ของตัวปิโตรเคมีนะครับสาย aromatic กับ olefin เนี่ยก็ฟื้นตัวค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับสืบเนื่องมาจากตัวเศรษฐกิจจีนที่เป็นภาพของการฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นจุดในการซื้อลงทุนแหละนะครับแต่ว่าการที่ราคาหุ้นนะครับจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยต้องผ่านแนวต้านนะครับซึ่งเป็น แนวต้านของ downtrend line นะครับที่ระดับประมาณ หกสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับถ้าเบรกตรงนี้ได้จะเป็นภาพของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างสวยนะครับ
ค่ะแสดง ก็คือถือได้นะคะหรือใครไม่มีก็จริงๆก็ซื้อได้เหมือนกัน
ครับผมเพราะว่า ครับเพราะจริงๆแล้วเราวาง
แต่
target price ของปี สิบห้า ที่ระดับ เก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้
แต่ว่ายังไม่มาเท่านั้นเองนะคะ
อาจจะช้านิดนึงครับก็คือต้องถือมากกว่าระดับ
ค่ะ
หก เดือนขึ้นไปครับ
แต่จะเป็นจังหวะที่การจังหวะการซื้อที่ดีเหมือนกันเพราะอาจจะผ่านจุดต่ำสุดของกราฟในรอบนี้ไปแล้ว
ครับผมครับ
นะคะแต่ว่าจะ rebound ขึ้นไปขนาดไหนและจะขายยังไงถ้าหากว่าไม่ไม่ใช่เป็นนักลงทุนถือยาวจริงๆก็เดี๋ยวติดตามในรายการ Stop Loss ต่อไปนะคะไปต่อที่สายของคุณไก่คุณไก่กุ๊กกุ๊กนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
หุ้นเครนครับ แนวรับสักเท่าไหร่ครับครับผม
ชูไกเหรอคะ ชูไกยังไม่ได้ซื้อนะคะ
ครับผม
ค่ะชูไกค่ะ ซี อาร์ เอ
สี่บาทแปดสิบพอเห็นไหมครับ
เอ่อเท่าไหร่นะคะ
สี่บาทแปดสิบอะครับน่าจะลงมาไหมครับ
ตัว น่าจะลงมาไหมใช่ไหมคะตอนนี้ห้าบาทสิบสตางค์นะคะจะจะซื้อได้ไหมคะชูไก่
ครับอันนี้ตอบในเชิงเทคนิคอย่างเดียวนะครับว่า fundamental เราไม่ได้ตามนะครับสำหรับตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันหลุดเส้น
ค่ะเทคนิคค่ะ
เอ็ม เอ สามเส้นแล้วนะครับเป็น downtrend กำลังทดทดสอบนะครับแนวรับแรกที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ
ที่จะลงไป
จะมาที่ gap นะครับประมาณสัก สี่จุดแปดสี่ นะครับโซนนั้นน่าจะได้เห็นเป็นฐานหลักของหุ้นเครนรอบนี้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะอาจจะไปรอลุ้นที่ สี่จุดแปด นะคะค่ะ
ครับผม
ไปต่อที่สายของคุณนิกคุณบิ๊กนะคะคุณบิ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบิ๊กปิดเสียงทีวีก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงจะ delay ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะสอบถามได้เลยค่ะ
เออ เอาค่ะเออจะขอรบกวนถามตัวเหมราชนะคะว่าติดอยู่ที่สามจุดเก้าหกจะถือไว้นานเท่าไหร่ได้คะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับตัวของเหมราชนะคะ จะถือลงทุนนานได้ไหมคะราคาหน้ากระดานอยู่ที่สี่บาทนะคะ
ครับจริงๆแล้วเหมราชเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวตามเศรษฐกิจไทยแหละนะครับเพราะว่าเทรนด์ของตัว
ค่ะ
บี โอ ไอ ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อวานก็มีการอนุมัติเรื่องตัวส่งเสริมการลงทุน Eco Car เฟสสองไปแล้วนะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกของตัวกลุ่มนิคมโดยรวมเรามองครึ่งหลังนะครับยอดขายที่ดินของตัวกลุ่มนิคมเนี่ยจะพลิกฟื้นดีขึ้นกว่าครึ่งแรกนะครับระยะสั้นเนี่ยนะครับเรามองว่าราคาหุ้นกำลังไต่ระดับขึ้นมานะครับแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่มา
ค่ะ
test นะครับ high เดิมที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับผ่านตรงนี้ได้เนี่ยก็จะไปต่อนะครับที่ระดับประมาณ สี่จุดห้า ระวางแฟร์ของตัวเหมราชนะครับไว้ที่ระดับประมาณห้าบาทนะครับสำหรับตัวเหมราชนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวแนวรับเองนะครับเรามองว่าเหมราชน่าจะมีแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับที่โซนประมาณ สามจุดแปดแปด นะครับแล้วก็ สามจุดแปดศูนย์ เป็นสองแนวรับครับ
ค่ะต่อที่สายของคุณชัยพัฒน์นะคะคุณชัยพัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะถามตัว
เชิญค่ะ
เค เค พี อะค่ะ
ค่ะ ถามว่าซื้อหรือยังคะ
ซื้อไว้แล้วค่ะ ติดอยู่ที่สี่เจ็ดอะค่ะ
ค่ะสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับ เค เค พี หน้ากระดาน สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะก็ติดอยู่นะคะจะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงดีรับมือตัวนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วพวกกลุ่ม High Purchase นะครับคงเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับเพียงแต่ว่า เค เค พี ที่มีdownside ค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพราะว่า earning ออกมานะครับค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับใน
ค่ะ
quarter สองนะครับระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นนะครับกำลังสร้างฐานนะครับบริเวณ สี่สิบจุดห้า ถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับกรอบนี้เรามองว่าน่าจะเป็นฐานในการพักของเขานะครับก่อนที่ไปฟื้นตัวต่อนะครับไปที่ระดับประมาณ
ค่ะ
สี่สิบสามจุดห้า ก่อนนะครับแล้วก็ลุ้นกลับมาที่
ค่ะ
gap เดิมนะครับที่ระดับประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า แต่ระยะกลางระยะยาวนะครับเรามองค่อนข้างบวกสำหรับตัวหุ้นตัวนี้นะครับว่าภาพ long run แล้วนะครับสินเชื่อ retail ต่างๆได้เป็นภาพของการพ้น bottom ไปหมดแล้วนะครับน่าจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นแล้วก็เป็นหุ้นที่ปันผลค่อนข้างสูงด้วยนะครับยิวระดับประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำถือลงทุนได้สำหรับตัวนี้ครับ
ค่ะ อ่า ต่อที่สายคุณโอค่ะ คุณโอ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อยากสอบถามตัว
เชิญค่ะ
พี ดี ไอ ฮะ
พี ที ไอ นะคะซื้อ
พีดี ไอ ครับ ผาแดงฮะ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อไว้แล้วครับ ต้นทุน สิบเก้า บาทครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้นทุน สิบเก้า บาท พี ดี ไอ ผาแดงอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ ต้องปรับพอร์ตยังไงดีคะ
ครับในส่วนตัว พี ดี ไอ ก็เล่นรับงบไปรอบหนึ่งแล้วนะครับระยะสั้นราคาหุ้นก็กำลังสร้างฐานบริเวณ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านะครับสิ่งที่ทำให้ราคาหุ้นไปไกลกว่านี้ก็คงเป็นเรื่องตัวความชัดเจนในการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเรื่องตัว business ใหม่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีความชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็แนวโน้ม business ค่อนข้างดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะฟื้นเหมือนกันนะครับผมให้จุดถอยไว้แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นไม่ควรหลุด สิบหก บาท
ค่ะ
ถ้าหลุดแนะนำให้ stop loss นะครับหรือว่าสวิตช์ไปหาตัวอื่นแทนนะครับแล้วก็ระยะสั้นคิดว่าราคาหุ้นยังเป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบนะครับ สิบหกถึงสิบแปด บาทอยู่นะครับรอความชัดเจนของบริษัทครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อที่สายคุณกสิพัฒน์ขอเป็นสายสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะรบกวนสอบถามตัว ที พี ไอ พี แอล ค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อไว้ที่ราคา สิบหก บาทอะค่ะ อย่างนี้จะถือต่อได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดานของทีวีโพลินอยู่ที่ สิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์นะคะ
ครับ
ก็ราคาไม่ห่างกระดานเท่าไหร่ค่ะ
ในส่วนตัว ที พี ไอ โพลีนนะครับก็เป็นภาพของการ sideway up ต่อเนื่องนะครับอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับถ้าเราตี channel นะครับเส้นตรงนี้นะครับก็เห็นว่าแนวรับหลักอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า นะครับคงไม่หลุดนะครับส่วนกรอบบนเนี่ยเป้าน่าจะไปได้ถึงประมาณ สิบแปด บาทนะครับจริงๆแล้ว valuation ในเชิงพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า นะครับหุ้นตัวนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์จากตัว cycle การลงทุนรอบใหม่ของเรานะครับหนุนปริมาณการใช้ปูนโดยรวมโพลีนก็น่าจะเป็นตัวที่ค่อยๆขึ้นมานะครับตามตลาดนะครับก็แนะนำว่าถือลงทุนได้สำหรับตัวนี้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตไปดูแจ๊สนิดนึงนะคะ เพราะลงมาต่อเนื่องเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้เริ่ม rebound เล็กๆน้อยนะคะ ต้องทุนหลายคนติดแจ๊สอยู่ค่ะ จะต้องปรับพอร์ตยังไงดีคะ
ครับในส่วนตัวแจ๊สเองเนี่ยนะครับจริงๆคอมเมนต์หลักๆคงรอเรื่องความชัดเจนนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับที่จะมีการพิจารณาเรื่องตัวคดีความนะครับจริงๆแล้วต้องบอกนักทุนแบบนี้นะครับก็ถ้าเชื่อมั่นว่านะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับตัวแจ๊สน่าจะชนะคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นก็จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วก็แนะนำให้ถือต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมองว่าแจ๊สมีโอกาสแพ้คดีนะครับก็แนะนำว่าราคาตรงนี้ควรจะต้อง stop loss นะครับหรือว่าลดออกไปบางส่วนนะครับในแง่ของการลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่าแบ่งรับแบ่งสู้นะครับก็อาจจะมีการแบ่งออกไปบางส่วนก็ได้นะครับเพื่อรอดูบางส่วนนะครับผม
ค่ะ ขออนุญาตมาสรุปกลุ่มสื่อสารสั้นๆให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสื่อสารก็ฟื้นกันทุกตัวเลยจริงๆนะคะ Advance ดี แท็ก InTouch นะคะ รวมถึง True ด้วยนะคะ
ครับ
ก็แหมขึ้นมากันติด Top ไฟว์ นะคะ
ในส่วนตัวกลุ่มสื่อสารก็ได้ sentiment บวกนะครับเรื่องของการประมูล สามจี นะครับก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับว่าไม่มีการฮั้วประมูลนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นค่อยๆฟื้นตัวคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคงเป็นตัว
ค่ะ
ดี แท็ก นั่นแหละนะครับที่ราคาขึ้นมาแรงที่สุดนะครับเพราะมีประเด็นเรื่องตัวโครงสร้างผู้ถือหุ้นด้วยนะครับราคาหุ้นเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับไปที่
ค่ะ
Fair Value ของเราได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับระยะสั้นในส่วนตัว
ค่ะ
Advance เองนะครับเป็นหุ้นที่เพิ่งจ่ายปันผลไปนะครับ เอ็กซ์ ดี หกจุดศูนย์สี่ บาทนะครับเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปกติแล้วตัว Advance นะครับหลัง เอ็กซ์ ดี ประมาณสองสัปดาห์ราคาหุ้นมักฟื้นขึ้นมาเท่ากับตัว เอ็กซ์ ดีที่จ่ายไปนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงกลยุทธ์ก็จุดนี้ก็ยังคงซื้อลงทุนได้นะครับอาจจะเล่นมาที่ประมาณสักสองร้อยสิบสี่
เอ็กซ์ดี ค่ะ ค่ะ
สองร้อยสิบหกเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะตบท้ายที่ True สั้นๆนะคะ
ครับส่วนตัว True นะครับก็กำลังเป็นภาพของการ break trend ขึ้นมานะครับดูแนวต้าน สิบเอ็ด บาทนะครับผ่านได้น่าจะไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับกับเทรนด์แบบนี้เนี่ยน่าจะไปได้ถึงระดับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทครับ
ค่ะ อ่า นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะ จากผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมุระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณกรภัทรได้ที่รายการ Stop Loss Nation ที วี ของเรานะคะ คุณกรภัทรจะมาอัปเดตให้เราฟังเรื่อยๆ แล้วก็วิเคราะห์ให้เรานะคะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT แล้วก็คลิกไลค์ที่แฟนเพจรายการ Stop Loss ด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ และทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ